วันนี้มาดื่มกาแฟที่ร้านอาหารใกล้ๆบ้าน คือที่เนี่ยมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยได้เข้าร้านตรงนี้กับเขา ซึ่งมีขายของเยอะมากแล้ว สิ่งที่เขาเอามาขายนะ เขาจะสกัดคัดมาจากธรรมชาตินะคะ มาดูร่วมกันได้เลย อันนี้เป็น เป็นในลักษณะของไอ้สบู่ อันนี้มาจากธรรมชาติหมดเลยนะคุณเนี่ย สวยไหมคะ การจัดห่อ การจัดวางก็สวยนะคะหนิงจะชอบมาร้านที่นี่มากเลยนะ เวลาที่มาที่ Finland นะคะ ซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านขับมา ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว ดูสวยมาก ดูสวยมาก ดูดิ ทุกคน แล้วเขาจะจัดออกแนวเป็นธรรมชาติโบราณ แต่วัสดุอุปกรณ์หรือว่าสินค้าที่เขานำมาขายเนี่ยมันมันเลอค่ามากเลยนะ ดู นี่ค่ะ สวยมาก แล้วมีกลิ่นหอมมากเลยคุณ อื้อหือแค่สบู่ก็ทำให้เราหิวข้าวได้แล้วนะ เห็นไหมด้านด้านหลังของหนิงจะทำเหมือนเหมือนกับแบบภาคเหนือของ Finland นะคะ เขาจะจัดเอาไว้สวยดูดิ คุณ โอ้โห เห็นไหมคะ หอมมากเลยนะ ไปไปเดินดูร่วมกัน เออที่นี่ก็จัดเหมือนคริสต์มาสเลยนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย นะ สวยนะคะ ที่นี่ปกตินะมันจะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งนะ Finland เขาจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพที่มีคนเยอะนะคะ ซึ่งถ่ายได้แหละ ก็เน้นมาที่โฟกัสของตัวเองนะคะ สินค้าบริการก็นักขายที่นี่เขาก็ให้ให้เราถ่ายได้นะ ก็ขออนุญาตแล้ว ดูดิ สวยมากเลยนะ ดูด้านหลัง โอเคปะคือเนี่ยหนิงชอบอารมณ์แบบนี้ค่ะ เวลาไปเที่ยวที่ต่างประเทศทีเนี่ย เราจะชอบสมัยโบราณ ชอบ history ชอบอ่าอ่าสิ่งที่มันดูแบบโบราณโบราณธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก ดูดี นี่แจกัน เอาไปตั้งไว้บ้านสักสักกันสักชิ้นไหมคะ อืม ดูดิคุณอันนี้ก็แก้วแก้วไวน์เป็นแก้วแบบแชมเปญหรืออะไรต่างๆ ด้านหลังของหนิงนะ อันนี้พูดที่แบบเบาๆนี่คือมารยาทที่นี่ต้องพูดอ่าไม่รบกวนใคร ต้องพูดเสียงเสียงเบาๆนะคะ ได้คิดว่าได้ยินกันนะ เพราะว่ากำลังอัดอัดคลิปให้อยู่นะคะ อันนี้ที่ที่ทำคลิปเนี่ยนะไม่ใช่อะไรนะ มาเปิดหูเปิดตากับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูดินะคะ คิดถึงนะคะ ดูดูสวยมากเลยอ่ะอืมนี่นะคะ อันนี้ที่จริงหนิงเชื่อว่านะอ่าโกดังเนี้ย